เอาระดับเองเลยวาง ถ้ายาวๆยิ่งสบายเลย <laughs> แล้วก็ยืนอยู่นี่ห่างๆเครื่องไม่ต้องไปยุ่งกับมัน จับแล้วก็ปล่อยมือจับตัวใหม่ทับต่อไปเรื่อยๆ ฟังเสียงมอเตอร์เอา ถ้าหนักเรารู้แล้วว่าหนัก แต่เกิดไปปรืดเยอะเกินไปปุ๊บจิตจัก
ปิดสวิตช์ลง
ปิดสวิตช์ลงปุ๊บ พี่ก็ถอดปลั๊กออกก่อน พอถอดถอดปลั๊กเสร็จปุ๊บ
ไม่เป็นไรผมไปแล้วโอเคผมชอบผมชอบ
ตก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 เหมือนนี่เลย
ไม่เป็นไรผมชอบผมชอบผมชอบ
ทีนี้ทีนี้
อ่า
ทีนี้เรากลับแบบนี้นะพี่นะอ่ะหมุนหมุนหมุน
หมุนกลับคืนมันอ๋อ
ใช่ใช่หมุน
ให้มัน
หมุนอย่างนี้
อ่ามัน
โอเคนี่นี่ฝั่งนี้มันจะเบากว่า
อ๋ออือฮึ
ถ้าภาษาเขมรเขาเขาว่ามันโทร
มันโทร
ไอ้ภาษาเขมรมันโทร ครับผม ภาษาลาวก็จังไหนเนอกบ้านนี่
อืม
มันโทรคืออะไร
มันโทรคือเบา
เบาเบาอ๋อโทระโทระ
อ๋อ เออซาลาว
มันโทรภาษา
โท
คืออะไร
ลาวว่าจังไหนพ่อใหญ่
อ่าเบา เบา
เบาคือ
ก็เบา
เบา
เบาคือกัน
ยกเบาเนี่ยน้ำหนักเบาก
ครับใช่
ระเบาเลย
เบาเลยเนาะ
เบาอืมเบา
เบา
ไม่ไม่มีโทโทไม่มีไม่มี
ไม่มีโทรเนาะ อันนี้เมนโทร
เบา <laughs>
โทรเรือชัดเจนนะครับผม
อืมผมชอบผมผมชอบ
ถ้า ถ้าไปไปอย่างนี้มันก็จะโทรนะ
มันก็จะเบาแล้ว
อืมฮึ
ก็จะเบา
อ่าก็จะคลาย
มันก็ตัว ยาก็จะถอยมาแล้วเราก็รู้แล้วว่าเออเยอะไปน้อยไปเออ
อ๋อ
ก็โอเคแล้วเนาะ พูดไม่ถูกมันจะยิ้มมันจะระหระนะ
อืม
อืมทีนี้ไอ้ตรงนี้ ใส่เอน้ำมันเครื่อง
เครื่องรถยนต์
กระยนต์เราไม่ต้องใส่เยอะเอาแค่หยดให้มันชุ่มๆนิดหน่อยพอ เพราะ ที่แรกว่าจะทำแบบตัวอุ้มอุ้มน้ำมันนี้นะเป็นห่วงว่าถ้ายาเข้าไปปุ๊บมันจะเละ
ติด
อืมฮึ
มันมันอาจจะ
มันจะติด
ดึงดึงไอ้ตัวนี้มามาอยู่มานี่
ติดกับยา อ่า อ่าใช้น้ำมันเครื่อง
ไม่ อะไร อะไรกับเมนเป็นอะไร
โทระ
มันโทร
โทระ
หยอดน้ำมันหยอด
โทรแปลว่า
เบา
เบาเบา
น้ำมันหยอดน้ำมันสร้างเมนแปลว่าอะไร
เบาเบา
ยอดคลันยอดคลัน
พูดอะไร
ยอดคลันได้ยอดอะไรเอล
โอ้
เรามีนะโอเคมีอะไรจะสงสงสัยไหมครับ
ผม อ๋อตอนนี้ปรับได้
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็ดันให้เข้า
ตอนนี้ก็ต้องให้อยู่ประมาณนี้เนาะ
คือ ครับนี่ก็เข้าที่เลย
อืม
ล็อกแล้ว ผมก็พูดไทยยาก เขมรโดยกำเนิด
อ่าผมกับลาวโดยกำเนิดครับผมอีสานแต้ๆนี่แหละครับ ไม่มีอะไรมาเจียมเลยครับผมนะ
ไป
อีสานแต้ๆนะ
ไปจักราชลูกค้าพูดภาษาฉันนะฉันนะฉันนะ ทางโน้นกับพ่อทางโน้นอะไรอีกลูกค้านะพูดภาษาทางนี้นะฉันนะต้องฉันนะครับ
ผมพูดได้ไม่กี่คำหรอกภาษาบ้านบ้านพี่อะ
มันพูด
ตะเกียบตะเกียบกระเดวกระเดวอะไรประมาณนี้นะอ่าเย็นเย็นร้อนร้อนอะไร
ได้เยอะ
อ่าช่างช่างปิดกล้องให้ด้วย
ประมาณนี้
ครับผมสนใจติดต่อได้นะครับ ที่โรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แม้กระทั่งยามวิกาลก็โทรได้นะครับ
ยามพิการหรือยามพิการอ๋อโอเคนะถ้าพิการนี่มาไม่ได้เด้อ
ยามวิ วิกาลนะฮะ แต่ไม่ได้ไปหานะโทรรับโทรศัพท์ได้อยู่
เอา
อ่ากุญแจเออ
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อยนะพี่เนาะ
อ่าประแจ